สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ ตอนนี้กำลังรอรับลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้าจะมาซื้อเห็ดผึ้งหวานในชุดนี้จ้ะ ก็เดี๋ยวให้เขาหยิบเองชั่งกิโลเองค่ะ ชอบดอกไหนก็ให้เขาเลือกเอา เจ้านี้เขาก็สั่งไว้สิบกิโลนะคะ ค่ะด้านซ้ายนี่ก็เอาไว้แถมค่ะ ถ้าเขาจะเอาอะนะคะ เพราะว่าขามันแข็งแต่ว่าดอกเขาใหญ่เท่านั้นเองจ้ะเดี๋ยวมารอต้อนรับลูกค้าไปพร้อมๆกันนะคะผักกาดหอมก็จะแอบตั้งกล้องไว้ในมุมเล็กๆค่ะ ก็ถ่ายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเอามาประกอบวิดีโอของเราจ้ะ อันนี้เป็นกิโลนะคะ กิโลเขาจะไม่เหมือนกิโลเราเป็นแบนแบบนี้นะคะ จะให้เขาชั่งตะกร้านี้ก่อนจ้ะ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกเอาค่ะ เห็ดทุกดอกพี่น้องคงจะจำได้นะคะ <laughs> ว่าเรางัดมาจากจุดไหนบ้าง ใครเขาขายราคาเท่าไหร่เราก็ต้องขายราคาเท่านั้น นั่นก็คือราคาทางอินเทอร์เน็ต กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบโคนนะคะ เนี่ยชุดนี้เราขายให้ลูกค้าทางเอ่อ เฟซบุ๊ก นะคะ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบโคนก็คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณกิโลละสี่ร้อยแปดบาท ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้นะ วันนี้คุณแลมโบ้ก็คิดให้ก็คือหนึ่งโคนแลกได้อยู่ประมาณสัก สามบาท สี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์หกสิบตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ อ่า แล้วก็คุณแลมโบ้เอาไปขายให้เพื่อนน่ะ กิโลละหนึ่งร้อยค่ะ แถมบ้างนะคะ นี่ก็แถมบ้างค่ะ อย่างคุณป้าคุณลุงมา เอ่อคราวก่อนผักกาดหอมก็หอบหอบให้เลยค่ะ หอบไอ้ที่ยื่นให้ท่านน่ะ คือคือหอบ แต่ไม่ได้เปิดเสียงเพราะว่าด้านในเนี่ยสกูตเตอร์มันกันโชกเสียงดังวุ่นวายมากค่ะ ก็เลยใช้ภาพแล้วก็เป็นดนตรีประกอบ
Jag såg ju det pilkriget. Har du det? Jag körde fel när jag skulle köra hit. Jag, jag bor i, eh, utanför Hörlinge. Så ville jag flytta mig norrut. Men tänkte jag Perstorp ligger inte där. Så jag körde till Perstorp först. Vi ser, jag ska se om jag har några kassa.
Jag kan gärna ta det. Ja. Ta lite mer mjöl och ta lite kvar. Eh,
Vänta lite, vänta lite. Många
ja, ja.
เจ็บใจนี่ละเด็กถูถูชิโล
Här är inte långt från röken, va?
ไหน Inte lång.
Ja, det är det jag tänkte att det, det känner nästan hem igen.
Ja, inte lång.
Ja,
<laughs> เอาหมด เอาหมด ให้เกินเกิน
det är riktigt plocka var jag.
Ja.
Jag brukar vara ute förr, men sen krossade jag min häst.
Ja.
Jag, jag parkerade jag ute.
Den är
Ja, men.
โอ้ย Sex.
Åtta. Du ska få också denna jag ska ge dig.
Ja, ja.
Mm, om du eh, vill ge ben också.
Ja, ja.
โอ้ <laughs> เอาขาด้วย ว้าว
Jag får be om som fryser inne.
Ja.
Men jag vill uppskatta. Ja.
Tio kilo.
Ja.
Du får allt.
Okej.
Ja. <laughs> อันนี้ให้เลย นี่สิบนี่ให้ Det är bra.
Ja, ja, det är det.
<laughs>
Finns det det är fem kronor där.
อืม อย่าค่ะ ขอบคุณค่ะ Tack så mycket. หนึ่งพันสองร้อยโครนค่ะ Ett tusen tvåhundra.
Ja.
Ja. อืม ตัวนี้แถมค่ะ
Ha det så bra du.
ครับ Detsamma ค่ะ Hej då.
Tack ska du ha. Hej.
ขายเกลี้ยงเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้อง หนึ่งพันสองร้อยโคนนะคะ เรามารอลูกค้าซื้อผลไม้กันจ้า นู่นพ่อค้ากำลังรอต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะ เจ้าคิดเหลค่ะ ไปเอา Lingon ออกมารอลูกค้านะคะ นี่นะพี่น้อง นี่คือ Lingon เราจะทำไว้ถุงละหนึ่งลิตรหนึ่งลิตร แช่แช่ช่องฟิตใหญ่ไว้ในโรงเรือนเรือนรถนะ มันก็เลยยังปิดยอดไม่ได้ เราก็ได้สามหมื่นกว่าโคนค่ะ สามหมื่นสี่พันโคนละ ก็แสนกว่าบาทเนาะ ค่ะ เรายังไม่ปิดคลิป ยังไม่ปิดยอด มีคนถามมา คุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดก็ถามมาว่าเราขายได้เท่าไหร่ เพราะว่าเรายังขายในช่องฟิตอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังเต็มค่ะ มีทั้ง Lingon แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ อืม เนี่ยยังสดเห็นไหม เขาจะจะไม่เป็นยาไอ จะไม่เหนียวเหนียวนะ เขาจะเป็นลูกใครลูกมันนี่ก็คือ ของที่เราแช่ไว้ในช่องฟิตไว้ขายนะคะ รอลูกค้าอยู่จะแปดลิตร สี่ร้อยโคน คูณด้วยสาม บาท สี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์ก็เป็นเท่าไหร่ก็เท่านั้น <laughs> หอมก็คิดไม่ค่อยเก่ง ส่วนเห็ดก็นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง ขังสกูตเตอร์ไว้ด้านในไม่ให้กวนด้านนอกจ้ะ ลูกค้าน่าจะมาแล้วค่ะ เรียบร้อยกับการขาย Lingon จ้า จ้า หลังจากขายเห็ดแล้วก็พาพี่น้องมาชมสวนนิดนึงนะคะ มาดูว่าดอกวินวินของเรา นี่เลยค่ะ เกิดขึ้นและดับไปค่ะ ปลูกขึ้นมาสวยงามถึงฤดูนี้เขาก็ร่วงหล่นไปนะคะ ดอกไม้ไอใบไม้สวยๆของเราร่วงหล่นลงแทบจะหมดแล้วค่ะ น่าเสียดายที่หลานมาแล้วไม่มีโอกาสได้มาถ่าย เพราะว่าอากาศมันปิดนะคะ จะ ในวันนี้ ใบเรือนแบที่สวยงามของเราก็ร่วงหล่นลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าลมพัดแรงค่ะ พี่น้องผักกาดหอมเองก็ไม่ได้มีเวลามาเก็บภาพสวยๆเลยค่ะปีนี้ ค่ะตอนนี้ก็ จะเข้าป่าเก็บเห็ดกับกระปุกลูกอีกแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อโบบอกว่ามีออเดอร์เข้ามาสามกิโลค่ะ ตอนแรกว่าจะอยู่ในรั้วในสวนทำโน่นทำนี่แล้วก็เก็บแอปเปิลมา อบแห้งเงี้ยค่ะ พอออเดอร์เข้ามาเราก็ต้องเปลี่ยนแผนนะคะ ก็เลยเข้ามาเก็บภาพให้ชมนิดนึง ถ้ากลับมาตอนเย็น คิดว่าใบไม้คงจะร่วงหล่นไปทั้งหมดแล้วค่ะ เพราะว่าลมแรงขนาดนี้นะจ๊ะพี่น้อง ปีหนึ่งมีครั้งเดียวค่ะ ดูค่ะ ถ้าไม่เก็บวันนี้คงจะไม่มีให้เห็นละปีนี้ค่ะ กลับมาอีกทีก็ปีหน้าแล้ว <laughs> จ้ะไม้พุ่มที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยเขาก็เริ่มสวยงามขึ้นนะคะ ค่ะก็จะ รอชมความสวยงามของพุ่มนี้นะคะ ต้นหัวแก่นตะวันผักกาดหอมก็หักเขาออกบ้าง เพราะว่าเขาหนักแล้วก็ ทำให้ต้นเอ็นแล้วรากเขาลอยขึ้นจ้ะ วันนี้จะเก็บภาพแบบคร่าวๆนิดนึงนะ ก่อนจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดจ้ะ ใบไม้ของเรา ร่วงหล่นลงบนพื้นหญ้าก็ยังสวยงามเลยค่ะพี่น้อง ก็ยังมีสาระแหน่นะคะสาระแหน่ก็เดี๋ยวคงจะต้องเก็บอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาไปอบแห้งบดไว้ทำชาเรื่อยๆนะคะ แครอทที่คุณยาย อ๋อยร้อยเอ็ดให้ปลูกค่ะ คลิปที่แล้วก็ถอนไปทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะ ใบเกรินโคนหรือว่า คะน้าใบหยิกของเรา เก็บกินเก็บแจกเก็บแบ่งเก็บปันค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งแจกยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญจริงๆจ้าพี่น้องเห็นไหมคะ แปลงผักเล็กๆกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ก็ไม่หมดยิ่งยิ่งแตกจริงๆพี่น้องเห็นไหมคะ เนี่ยใบสดๆเลยค่ะ ผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงนะคะ หรือว่าอะไรนะเกรินโคน คะน้าใบหยิกหรือว่าผักเคล อีกไม่กี่วันเราก็จะเห็นใบ เมเปิลร่วงหล่นลงสวยงามแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ เขาก็เริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆมีทั้งหมดเจ็ดต้นเจ็ดต้นเขาก็จะลดหลั่นกันไป คือร่วงหล่นไม่เท่ากันแล้วก็สีก็จะไม่เท่ากันนะคะดูนะพี่น้อง gräslök หรือว่าหอมป่าของคุณคิตเตอร์นี่ก็เขาก็จะอยู่แบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่ ค่ะมะเขือเทศเก็บให้ครอบครัวไปแล้วเราก็ยังพอมีกินนะยังมีอีกเยอะก่อนที่จะกลับเมืองไทยก็ได้ปรุงอาหารอีกหลายรอบจ้ะ ค่ะนี่ก็ยังลูกใหญ่ๆโตๆอยู่ข้างแปลงองุ่นนะคะ พริกของเรานะคะเห็นไหมคะนี่ก็เก็บ กินแบบว่าทำอาหารแบบสดๆไปก่อนถ้าข้าวหนาวมาจัดๆแล้วก็ค่อยเรามาแปรรูปนะคะ เป็นน้ำพริกหนุ่มหรือน้ำพริกแจ่วปลาอะไรเอาเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ ยังมีเยอะค่ะพี่น้องยังมีเยอะ พริกนะคะนี่แตงเอ่อแตงกวาพันใหญ่กับพันยาวของเรานะคะเตรียมที่จะแกะเม็ดตากแห้งละ ไอ้พันน้ำหนามเหมือน ทุเรียนนี่ก็เดี๋ยวต้องเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วค่ะ ค่ะด้านโน้นนะคะแตงกวารุ่นที่สี่ที่ห้าก็ยังมีมาอยู่นะคะหัวอิงอดอิงแงดก็พอกินได้ปีนี้เราไม่ได้ซื้อแตงกินเลยจ้ะพี่น้อง แอปเปิลต้นนี้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งอบแห้งทั้งเก็บสดแล้วก็น้องนกมาจิกกินบ้างค่ะส่วนแอปเปิล อ่า แอปเปิลในช่วงฤดูหนาวของเรานะคะยังดกค่ะพี่น้องยังดกนะคะแต่ว่านกก็มาจิกเล่นเหมือนกัน ค่ะว่างๆก็เดี๋ยวจะจัดรีวิวให้พี่น้องชมนะคะในการแปรรูป หรือว่าการเอ่อ กินกับน้ำปลาหวานยังติดหนี้น้องพรสุดานุ่นสงอยู่นะคะ น้องขอมาตั้งนานและยังไม่มีเวลารีวิวให้เลยจ้ะน้องจ๋า ส่วนแพร่หลอนหรือว่าต้นลูกแพรนะคะใบร่วงหล่นลงมาเป็นแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้อง เห็นไหมคะทุกอย่างมันอันตรธานหายไป <laughs> ความเขียวขจีหายไปค่ะเหลือแต่ใบเหลือง และกิ่งก้านนะคะนี่คือเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศสวีเดนจ้ะ เข้ามาในสวนที่ไรก็ภูมิใจค่ะ ยังไม่มีเวลาได้เก็บเกี่ยวเก็บกินแต่ก็มีความสุขได้เห็น พืชผักผลไม้เต็มรั้วเต็มสวนจ้ะอ่ะไปดูเมเปิล ไปดูต้นเมเปิลจะร่วงหล่นหนีเราหมดแล้วยังไม่ได้จัดรีวิวเลยในสวนเปี่ยมสุขนะคะ ค่ะดูค่ะพี่น้องร่วงหล่นลงเยอะจริงๆแต่ด้านโน้นเดี๋ยวรอก่อนด้านด้านใหญ่โน้นนะคะต้นนี้ต้นนี้ที่เราถนอมเข้าไว้เพื่อที่จะ ใบสวยๆไว้รีวิวให้พี่น้องวันนี้ก็ปีนี้ก็เกือบพลาดไปแล้วค่ะยังไงก็พอได้เห็นเนาะ จ้า นี่คือต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ ก่อนกลับเมืองไทยเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเขาเอาเข้าไปไว้ในร่มนะคะ ตอนที่เราอยู่เมืองไทยก็คงจะช่วงหิมะมา เดี๋ยวเขาจะต้นไม่แข็งแรง ต้นอ่อน ต้นนิ่ม เดี๋ยวก็จะได้จัดรีวิวให้กับพี่น้องชมนะคะ ตัดต้นแก่ของผักบุ้งฝรั่งไปไว้ทำค้างพืชผักในปีต่อไปจ้ะ ต้นสวยงามเลยเห็นไหม นี่เขาก็คล้ายๆกับต้นไผ่เล็กๆนะคะ ตามที่ผักกาดหอมบอกพี่น้องไปหลายครั้งแล้วเนาะจ้ะ ดอกไม้สวยๆสีชมพูเล็กๆน่ารักตะมุตะมิในช่วงฤดูหนาวของเราก็ยังพอมีให้ชมจ้ะ อยู่ใต้ต้นแอปเปิลใหญ่ข้างสระปลานะคะ วันนี้ดีใจจ้ะลูกๆน้องปลาก็ยังขึ้นมากินเหยื่อก่อนที่ฤดูหนาวจะมาจริงๆนะคะอ่ะเมื่อกี้หลบไปไหน <laughs> นี่นี่อยู่นี่เห็นไหมคะ เขาก็ตุนอาหารเอาไว้ค่ะ พอถึงฤดูหนาวฤดูหิมะมาเขาก็จำศีลตัวอยู่ใต้โคลนนะคะ เขาก็คงจะกินโคลนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็งงว่าหนาวขนาดนั้นอยู่ได้ยังไง ใบอัศริยา ดอกไม้ริมสระปลาของเรานะคะ สวยเหมือนตอนที่เขาเป็นดอกเลยค่ะ ดอกไม้สีชมพู อันนี้ตรงต้นอัศริยาสีแสดนะคะ เก็บคลิปให้พี่น้องชมไปหลายครั้งแล้วเนาะใบก็ยังสวยนะคะ อ่ะมุมกว้างมั่งนะ ค่อยๆจ้ะ อากาศมืดนะคะ อากาศปิดจ้ะ แต่ก็อยากจะเก็บคลิปให้พี่น้องชมก่อนที่จะเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ เพราะกลับมาใบไม้คงร่วงหล่นเยอะละ จ้า ดอกไม้สีม่วง ตรงนี้นะคะ สวยไหม สดชื่นเนาะ คุณเลมโบ้บอกว่ามาได้ยังไงนี่ ผักกาดหอมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามาได้ยังไงค่ะ โอ้ย สวยมากเลย ตัดกับต้นไม้ที่ใบคล้ายๆใบมะยมนะคะ เขาเริ่มเปลี่ยนสีละพี่น้อง โอ้ย จ้ะ นี่ค่ะ นี่คือความสวยงามของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งใกล้เวลาที่จะร่วงหล่นลงทั้งหมดละค่ะ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มสวยงามแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ตรงข้างสระว่ายน้ำนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปพบกันในป่าเห็ดนะคะ เอ่อ การขายเห็ดของเราวันนี้ขายให้คุณลุงไปสิบกิโล สิบกิโลก็คือขายทางอินเทอร์เน็ตนะคะ คุณลุงท่านนี้ เอ่อ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบโคนค่ะ ก็ตกกิโลละสี่ร้อยแปดบาทโดยประมาณนะคะ ตามที่คุณเลมโบ้คิดให้ค่ะ สิบกิโลก็เอ่อคิดเป็นเงินไทยก็ สี่พัน กว่าบาทค่ะ ตามนั้นนะคะ จ้ะแล้วก็ วันก่อนก็ขายไป สามกิโลแล้วก็คุณเลมโบเอาไปขายเพื่อนเมื่อวานนี้อีกห้ากิโลเอสองกิโล แล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปเก็บอีกสักสามกิโลค่ะ ถ้างั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปพบกันในป่าเห็ดนะพี่น้องค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจ เอาไว้พบกันในป่าเห็ดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ